Scope ที่เรา study ในรอบนี้นะครับที่เพิ่มเติมแล้วก็ narrow down มากขึ้นกว่า scope ของ TRM Food ครั้งก่อนนะครับก็คือจะมี3 scope ที่เราจะมุ่งเป้าไปนะครับว่าประเทศไทยเนี่ยควรจะมุ่งเป้าไปในสิ่งเหล่านี้แต่เราไม่ได้คิดเองนะครับก็เราเป็นแค่สะพานเชื่อมในการส่งต่อ message นี้นะครับอันหนึ่งก็คือในส่วนของการ โฟกัสในการสนับสนุนทั้งโครงสร้างและทุนวิจัยนะครับให้เพื่อให้กับภาคอุตสาหกรรมทั้ง SME นะครับแล้วก็ large นะครับ firm นะครับในส่วนที่เป็นเกี่ยวข้องกับ protective นะครับ function food นะครับ for healthy aging นะครับ กับอันที่2ก็คือโฟกัสไปในเรื่องของตัว sport นะครับ nutrition function food นะครับแล้วก็ตัวที่3ก็เป็นในส่วนของ function food สำหรับ pet ใน part แรกเนี่ยตัว driver เนี่ย key หลักๆที่เราดึงมาตัวที่ relevant เลยก็คือจะมี health conscious นะครับมี health lifestyle trend นะครับที่เปลี่ยนไปนะครับแล้วเราก็มีตัวข้อมูลที่อ้างอิงมาจากของ Straits นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นฐานข้อมูลที่ค่อนข้างเป็น leading นะครับ research institute นะครับที่ทำในเรื่องของตัว business นะครับแล้วก็ market research นะครับก็พบว่าตลาดของ function food เนี่ยนะครับมีแนวโน้มจะเติบโตเขาคาดการณ์ว่าโดยเฉลี่ยนะครับ 2025 ถึง 2033 เนี่ยนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ 6.5% นะครับแล้วก็เขายังย่อยลงไปอีกนะครับว่า จริงๆแล้วตัวปัจจัยที่เป็นตัวขับเคลื่อนก็จะเป็นเรื่องของคนรักสุขภาพมากขึ้นในทุกช่วงวัยเลยนะครับโดยเฉพาะในกลุ่มผู้สูงวัยเนี่ยก็อาจจะเป็น driver ที่มีเหตุจำเป็นที่จะต้องดูแลสุขภาพมากขึ้นนะครับบางคนไม่เคยรักสุขภาพก็ต้องรักสุขภาพมากขึ้นในขณะที่ ตลาดอาหารฟังก์ชันนี้ก็มีการเติบโตสูงนะครับแล้วก็แนวโน้มเนี่ย personalized trend เนี่ยก็กำลังมาแรงโดยเฉพาะ personalized trend เนี่ยโดย root cause ก็คือต้องการ โฟกัสไปถึงการตรวจสอบในระดับของการจัดลำดับ DNA นะครับวิเคราะห์ไมโครไบโอมอะไรต่างๆนะครับเพื่อจะดูแลสุขภาพเฉพาะตัวนะครับอันนี้นะครับลงมามันก็เลยเป็นที่มานะครับแล้วในงานวิจัยก็ยังมีการพูดถึงนะครับว่าตลาดในส่วนไหนหลักของ function food ที่เติบโตเนี่ยก็พบว่าในส่วนของ function food เนี่ยที่ได้รับกว่าในส่วนของ short term ตอนนี้เนี่ยที่มาแรงมากๆเลยก็จะเป็นกลุ่มที่เป็น พวกกลุ่มที่ไปเชื่อมโยงกับ digestion นะครับแล้วก็แน่นอนครับตัวที่จะเป็นตัวฟังก์ชันที่จะมาตอบเนี่ยก็จะเป็นพวกอาหารที่เป็น function food ในกลุ่มของโปรไบโอติกนะครับมันยังมีพวกแคโรทีนอยด์นะครับใยอาหารกรดไขมันแร่ธาตุต่างๆนะครับแต่ว่าตัวที่มาแรงก็จะเป็นพรีไบโอติกโปรไบโอติกเหล่านี้นะครับซึ่งอันนี้ทุกท่านก็ทราบดีถึงว่า ในตลาดที่ตอนนี้ถ้านำไปสู่ในเรื่องของตัว Market นะครับ readiness เนี่ยส่วนใหญ่เขาในต่างประเทศที่ยังชนะเราอยู่เนี่ยนะครับจากภาคอุตสาหกรรมที่ voice มาเนี่ยก็จะเป็นในลักษณะที่เขาสามารถทำให้หนึ่งก็คือเขาสามารถมีทะลุในเรื่องของ active claim นะครับตัวการเคลมที่มีความหลากหลายมากกว่าเรานะครับแล้วก็การผสมในเรื่องของการเลือกใช้ ingredient ที่มีคุณภาพสูง แล้วมีความหลากหลายในหนึ่ง product ได้มากกว่าเรา มันก็เลยกลายเป็น choice ที่เกิดทำให้เกิด willingness to pay แล้วก็ to use มากกว่านะครับถ้าเราจะสร้าง competitive advantage ตรงนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องของการที่จะต้องมา เขาเรียกว่าทำให้เกิดการ ยอมรับในการที่จะถูกรับรองในเรื่องของตัว compound หรือว่าตัว active claim ต่างๆ อย่างเดียวนะครับ แต่อาจจะต้องไปถึงเรื่องของการพัฒนาผสมผสานในความหลากหลายมากขึ้น เพื่อตอบโจทย์ผู้บริโภคและสร้างแรงดึงดูดในการซื้อนะครับ ทีนี้ในส่วนของตัว Function Food ตัวนี้เนี่ยก็จะอย่างที่ผมบอกครับว่าในระยะสั้นเนี่ยเราอาจจะเจาะไปที่ elder ก่อนนะครับในขณะในเรื่อง digestion เป็นหลักเลยนะครับอาหารเพื่อ digestion เรื่องของเพราะมันก็จะไปส่งเสริมเรื่องระบบ immune ต่างๆนะครับในขณะที่ในระยะกลางเนี่ยนะครับก็จะส่งเสริมมากขึ้นในเรื่องของ lifespan นะครับ consumer นะครับก็คือกับทุกเพศทุกวัยทุกช่วงวัยนะครับแล้วก็ในระยะยาวเนี่ยนะครับเมื่อความพร้อมและ database มากพอตัวเครื่องไม้เครื่องมือเราศูนย์ในการทดสอบต่างๆ มีมากพอเนี่ยนะครับอันนั้นก็จะมุ่งเป้านะครับ แพร่กระจายนะครับในส่วนของ personalize อย่างเต็มระบบนะครับซึ่งตัว personalize เนี่ยนะครับก็จะเน้นในเรื่องเทคโนโลยีที่จะต้องมาตอบโจทย์ในเรื่องจีโนมนะครับ microbiome อะไรเงี้ยที่แข็งแรงมากขึ้นนะครับมี expert ที่เตรียมรองรับในการพัฒนาคนที่ทั้งตัวเทคโนโลยีเองและตัวคนเองที่รองรับรวมถึงศูนย์บริการต่างๆ ในการทดสอบเนี่ยที่มากขึ้น เพราะตอนนี้ก็เริ่มมีที่จะทำอยู่แต่ว่าค่อนข้างแพงนะครับถ้าเกิดในอนาคตเรามีตัวนี้รองรับได้ แล้วภาครัฐเข้ามาส่งเสริมก็จะเป็นอะไรที่ทำให้การขับเคลื่อนเนี่ยเป็นไปได้ แล้วก็สร้างความได้เปรียบในการแข่งขันนะครับ ถัดไปนะครับในส่วนของด้านกีฬานะครับ Sport Function Food นะครับตัว Area จากที่เราได้ทำเวิร์กช็อปมา แล้วก็ดูในฝั่งของ Demand Side ด้วยนะครับ ก็พบว่าใน Area ที่ต้องการเนี่ยในระยะสั้นเนี่ยจะเป็นเรื่องของการใช้เทคโนโลยีเข้ามาตอบโจทย์ในการพัฒนา Function Food ในกลุ่มที่เป็น Energy Providing Food นะครับแล้วก็ Body Building Product นะครับระยะกลางก็จะมีเพิ่มเติมมาก็คือเรื่องของ Cognitive Product นะครับโดยเฉพาะนักกีฬาที่ต้องใช้สมาธินะครับ concentrate มากเนี่ย บางทีเนี่ยการพัฒนาสูตรอาหารที่สามารถที่จะทำให้เขามีสารสำคัญเข้าไป แล้วก็ นำไปสู่การที่ทำให้เกิดการ concentrate มีสมาธิ แล้วก็ทำให้โฟกัสได้เนี่ยในบางประเภทกีฬา แล้วก็ ทำให้พอมีสมาธิเนี่ยก็จะทำให้การ concentrate กับการเล่นกีฬาเนี่ยได้ดีขึ้นสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็จะเป็นสิ่งที่สำคัญและเป็นที่ต้องการมากนะครับ ในขณะเดียวกันตรงนี้ก็อาจจะต้องมีเทคโนโลยีเข้ามา support และตรงนี้ก็ไปเชื่อมโยงกับ AI ด้วยที่อาจจะต้องการทางฝั่ง AI เข้ามาช่วยนะครับในการ support ในการพัฒนาสูตรอาหารตรงนี้นะครับ โดยเฉพาะถ้าเกิดไปในระยะยาวเนี่ยก็อย่างที่บอกครับว่าก็จะล้อไปที่ personalize นะครับแม้กระทั่งเรื่องสปอร์ตเองก็ตามนะครับ ก็ยังต้องลงไปที่ระดับ DNA RNA analysis นะครับ microbiome analysis เทคโนโลยีเหล่านี้เพื่อมาช่วยนะครับให้เกิด efficacy แล้วก็ ผลที่มันมีความแม่นยำมากขึ้นไม่ในเรื่องสิ่งที่เราพยายามจะไปถึง goal ก็คือไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ high energy providing food นะครับ body building product แล้วก็ cognitive product นะครับ อันนี้ก็คือจะอยู่ใน roadmap ในส่วนของ area development อย่างที่โชว์อยู่นะครับ ถัดไปนะครับในส่วนของ สุดท้ายนะครับในเรื่องของอาหารสัตว์เลี้ยงนะครับอาหารสัตว์เลี้ยงเนี่ยก็จะมี driver ที่สำคัญนะครับก็คือแน่นอนครับคนเลี้ยงสัตว์เลี้ยงเนี่ยนะครับก็จะเป็นตัว driver ที่สำคัญเลยในการตัดสินใจเลือกซื้อให้กับตัวสัตว์เลี้ยงของเขานะครับซึ่งแน่นอนสัตว์เลี้ยงเนี่ยนะครับซึ่งเป็นผู้บริโภคเนี่ยก็จะเป็นตัวชี้วัดนะครับที่สำคัญว่าเขา เลือกที่จะรับประทานอาหารนะครับสัตว์เลี้ยงที่ถูกพัฒนาได้หรือไม่นะครับ key ต่อมาก็คือทำอย่างไรที่จะเป็นความท้าทายที่ผู้ประกอบการอาหารสัตว์เลี้ยงโดยเฉพาะ SME ไทยจะสามารถพัฒนาสูตรอาหารสัตว์เลี้ยงนะครับแล้วก็ขึ้นมานะครับที่จะ ทดแทนการนำเข้าอาหารสัตว์เลี้ยงจากต่างประเทศได้นะครับซึ่งตรงนี้ก็จะไปโยงไปในเรื่องของ Economic แล้วก็ Competitive Advantage นะครับแน่นอนครับสิ่งเหล่านี้มันก็จะตอบโจทย์มาด้วย driver ที่สำคัญคือ Palatability นะครับก็คือ ตัวนี้ก็คือเรื่องของความน่ารับประทานนะครับซึ่งแน่นอนครับตัวชี้วัดก็จะอยู่ที่ตัว user คือตัวสัตว์เลี้ยงเองนะครับซึ่งตรงนี้ก็เริ่มมีศูนย์ทดสอบในเรื่องของการทดสอบในเรื่องของความน่ารับประทานอาหารนะครับแต่ว่ายังมีข้อจำกัดของเรื่องศูนย์ทดสอบอยู่นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็เชื่อมโยงมาว่านี่คือสิ่งที่เราขาดและเป็น gap สำคัญของประเทศเราถ้าเกิดเราจะผลักดันเรื่องการพัฒนาสูตรอาหารสัตว์เลี้ยงขึ้นมานะครับแล้วก็ goal ที่จะไปเนี่ยในระยะสั้นอาจจะต้องการในการพัฒนาสูตรอาหารสัตว์เลี้ยงนะครับขึ้นมาให้ได้มาตรฐานในระดับสากลเป็นที่ยอมรับไม่ใช่แค่ในตลาดในประเทศแต่รวมไปถึงต่างประเทศด้วยแต่ในระยะกลางนะครับในระยะกลางเนี่ยเราจะมุ่งเน้นนะครับอาหารสัตว์เลี้ยงเนี่ยนะครับที่ มุ่งเป้าไปนะครับในทุกช่วงวัยของสัตว์เลี้ยงทุกสายพันธุ์นะครับรวมไปถึงว่าอาหารสัตว์เลี้ยงนั้นควรจะเป็นอาหารสัตว์เลี้ยงที่สามารถเป็นยาได้นะครับ นั่นหมายความว่ามี nutrition นะครับหรือมีคุณค่าในอาหารสัตว์เลี้ยงสูงไม่ใช่แค่ทำให้สัตว์เลี้ยงเนี่ยอยากกินหรือมี ประโยชน์ในเชิงที่ตอบโจทย์ในเรื่องของคุณค่าทางโภชนาการปกติแต่สามารถที่จะ ช่วยในการ treat นะครับสัตว์เลี้ยงต่างๆตามสายพันธุ์ที่มีโรคเฉพาะพันธุ์ด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของในเป้าระยะกลางนะครับส่วนระยะยาวเนี่ยนะครับซึ่งจริงๆตอนนี้เนี่ย บางภาคเอกชนของต่างประเทศเนี่ยนะครับก็มีการทำแล้วนะครับในเรื่องของการที่เขาก็เจาะกลุ่มคนรวยครับที่เลี้ยงสัตว์ราคาแพงครับแล้วก็ดูแลสัตว์เป็นจำเพาะตัวเลยนะครับในการออกแบบอาหารต่างๆในการดูแลเรื่องสุขลักษณะของอาหารของสัตว์เลี้ยงของเขานะครับซึ่งจะต้องมีการตรวจจีนนะครับซึ่งตรงนี้มีแล้วก็จริงแต่ว่ายังไม่ใช่วงกว้างและก็เป็นตลาดที่กำลังจะมาถ้าเกิดเราสามารถเตรียม infrastructure รองรับตรงนี้ได้ก็จะเป็นแผนแล้วก็เป็น long term goal ที่ควรจะต้องมองเอาไว้นั่นก็คือหมายความว่าเป็นเรื่องของ personalized นะครับที่เราจะต้องตอบโจทย์ในลักษณะที่เป็น individual pet นะครับโดยเจาะไปที่กลุ่มพรีเมียมกลุ่มผู้ที่มีอำนาจซื้อสูงนะครับอันนี้ก็จะเป็นกลุ่มที่เราจะต้องรองรับและสิ่งที่จะรองรับตรงนี้ก็คือแน่นอนครับก็จะเป็นเทคโนโลยีในกลุ่มที่เป็น advanced formulation นะครับ DNA RNA Analysis Technology เข้ามาเช่นเดียวกัน และแน่นอนครับจะต้องมีศูนย์ที่จะต้องมีการเปิดทดสอบรองรับในเรื่องของการตรวจสอบยีนเหล่านี้เฉพาะสัตว์เลี้ยงด้วยนะครับ นั่นก็คือสิ่งที่จะต้องมาพร้อมกันในส่วน Infrastructure ครับ ทีนี้โดยภาพใหญ่ๆของตัวนี้นะครับก็คือข้อเสนอแนะแน่นอนครับในส่วนของอาหารสัตว์เลี้ยงเนี่ยสิ่งที่ยังขาดอยู่ตอนนี้แล้วก็ต้องการให้มีการขยายตัวมากขึ้นก็คือศูนย์ทดสอบความเป็นพิษศูนย์ทดสอบความ น่ารับประทานหรือความ หรือว่า Palatability นะครับ Test Center นะครับแล้วก็ ศูนย์ทดสอบในเรื่องของระดับของการวิเคราะห์ Microbiome DNA RNA เหล่านี้ที่จะต้องมีเกิดขึ้นในส่วนของสัตว์นะครับเพื่อจะเชื่อมโยงกับการ อุตสาหกรรมในการที่จะพัฒนานวัตกรรมอาหารสัตว์ออกมาเพื่อตอบโจทย์มากขึ้นในอนาคตครับ